สวัสดีจ้าตุ๊กตาอุดร Channel มื้อนี้พามากินบักม่วง ไอ้แบบเฮ็ดแบบบ้านๆเนาะจ้าเนาะบ้านๆแบบอีสานบ้านเฮาเนาะจ้า เฮ็ดแบบว่าเอิ้นส่งบักม่วงเนาะจ้ายำบักม่วงล่ะจ้าแต่ว่าบ้านข่อยเอิ้น ส่งส่งเนาะจ้า ส่งก็หมายถึงยำเนาะจ้าเนาะยำแบบบ้านๆเนาะจ้า เฮาก็ อันดับแรก ใส่ข้าวคั่วนำเด้อจ้าพี่น้องมันก็จะมีบักม่วงแล้วก็ไอ้ หอมแดงเนาะจ้าเฮาซอยป่นปะนิดหน่อยนะจ้าหอมแดง ข้าวคั่วตามชอบเลยจ้า แล้วก็ แป้งนัวเฮาเนาะจ้า ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้องเอ้ยแป้งนัว เฮาสิมีน้ำตาลนำเนาะจ้าเนาะ พอบักม่วงเฮามันส้มเนาะจ้าม่วงน้ำดอกไม้มันส้มเนาะจ้าเนาะ โอเคจ้า จ้าใส่ลงไป น้ำตาล พริกป่นตามชอบเด้อจ้าเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายไผมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายไผมักเผ็ดหน่อยก็ ใส่หน่อยอันนี้บ่ต้องใส่หลายเนาะจ้าตุ๊กตาย้าน กินบ่หมดย้านมันแสบท้องเนาะจ้าพริกมันเผ็ดพี่น้อง แล้วก็น้ำปลาร้าของเฮาจ้า มื้อนี้สิมาเปลี่ยน น้ำปลาร้าเจ้านี้เนาะจ้า ซิมเบิ่งว่ามันสิ แซ่บบ่เนาะจ้า โอ้น้ำปลาร้าข่อยเหี่ย หาเอ้ย ตายแล้ว เห็นพี่คนหนึ่งเราคอมเมนต์มาเนาะจ้าเราถามว่า เป็นหยังคือแซ่บจ้า เป็นหยัง ไผก็คือสิมีแต่ปลาร้าอันนี้แท้เนาะจ้า มื้อนี้เฮาสิมาซิมเบิ่งของเจ้านี่เนาะจ้า ว่ามันจะบูมจะแซ่บแค่ไหนซิมเบิ่งก็นัวอยู่จ้ะ พี่น้อง ซกเล็กซกเล็กเข้ากันเด้อจ้าบัดนี้เด้อยำบักม่วงเด้อ เราจะคนจนกว่ามันแซ่บนะจ้าเนาะ จ้าบ่พอปลาแดก ใส่ปลาแดกอีกหน่อยนึงจ้า เดี๋ยวตุ๊กตาสิมาซิมเบิ่งปลาแดก ปลาแดกขวดนี้เนาะจ้า ระว่างปลาแดกขวดนี้เนาะจ้า ปลาแดก เอี่ยเจยของเฮาเนาะจ้า เด้อแซ่บบ่ อืม เบิ่งปลาแดกอันนี้จ้า เบิ่งปลาแดกอ้ายไมค์ของเฮาเนาะจ้าสิเป็นรสชาติจั่งใด ระหว่างเอี่ยเจยกับอ้ายไมค์ เนาะจ้า ได้สิ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอาไหม เอาไอ้ไม้มาเทใส่นี่ ลองชิมพร้อมกัน จ้ะ ซิมบัดนี้เฮา ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง อันนี้ของเอ็ดเย้ย อืม อืม อันของไอ้ไม้ มันก็แล้วแต่คนมักนะจ๊ะ ของไอ้ไม้นี่ แล้วสิออกแบบ ออกแบบ แบบอยาก อยากมี มันหวานหน่อยนึงแต่ว่าหวานหลายเด้อพี่น้อง หวานแบบหวานแบบพอดีแบบกลมกล่อมแบบเออของรสชาติข่อยมักนะจ๊ะ แต่ว่า ของเยเจยเฮาเนาะบัดนี้ ของเยเจยเฮานี่ มันมันแบบว่ามันเข้มลึกคักโพดจ้ะพี่น้องมันก็เป็น เป็นรสชาติของปลาแดกบ้านเฮาแหละเนาะจ้ะ แต่ของพ่อใหญ่ใหม่นี่เพิ่นสิปรุงรสคล้ายๆแปลว่า เพิ่นสิแบบปรุงรสเฮา ตำใส่บักหุ่ง นะจ้ะ แต่ก็แซ่บคือกันนะจ้ะทั้งสองไอ้นี่ ทั้งสองคนนะจ๊ะแต่ของเอกเจอสิอยากเข้มลึกกว่าของไอ้ใหม่ของไอ้ใหม่จะบ่ บ่เข้มลึกปานใดมันก็สิมันสิมีน้ำตาลออก ตัดหน่อยนึงอ่ะจ้ะ ก็โอเคจ้ะ ไผมักรสชาติแบบใดก็เลือกเอาเด้อจ้ะ เอกเจกับไอ้ใหม่นะจ๊ะเนาะ มาเด้อจ้ะมากิน บักม่วงน้ำกันบัดเทนี้ยำบักม่วงหรือว่า อันส่งบักม่วงกินเนาะจ้ะ แซ่บอยู่จ้ะแซ่บๆจ้ะ อืม จ้ะแซ่บๆน้ำตาลตัดน้ำ เพราะม่วงมันสมผักโพดเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะมากินน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า หันกัน ซ้ำนี่เด้อจ้า ปลาแดกผู้ใดมักรสชาติแบบใดก็เลือกเอาเด้อจ้า แต่ว่าสำหรับข่อย ข่อยมักเอี่ยไม้หลายก็ไอเจยเนาะจ้าแต่ว่าถ้าบ่มีไอไม้ก็ เอี่ยเจยก็โอเคอยู่จ้า โอเคจ้า คลิปนี้ก็ ส่วนมากินส้มบักม่วงเนาะจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำกันเด้อ แซ่บๆเนาะจ้ะ อันขาตั้งกล้องมันบ่เห็นหน้าเนาะจ้ะเนาะ เอาจังซี่แล้วเนาะจ้ะ มันบ่มีมือกล้องเนาะจ้ะ อืม มาจ้ามากินนำกันเด้อจ้าเด้อ กดไลค์กด แชร์กดติดตามให้กับตุ๊กตาอุดร Channel ในเด้อจ้า ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ คนใดที่เขามา ชมคลิปมาติดตามก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเนาะจ้า เฮาสิจับมือกันไปเนาะจ้าเนาะเฮา สู้ไปนำกันเนาะจ้า สุดท้ายก็ บ่มีหยังหลายจ้า ขอบคุณ หลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณอีหลีอีหลอนะจ้า ตุ๊กตาไป เมียนของไปกินตั้มยำหมกม่วงกันเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า